สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวบึงกาฬมาแล้วจ้าสาวบึงกาฬมาแล้วสาวบึงกาฬมีข่าวด่วนข่าวรุนแรงข่าวข่าวด่วนข่าวแรงมาบอก เกี่ยวกับน้องคอปเตอร์ ศิลปินภูไทเนาะ คอปเตอร์วงศิลป์แม่ๆทุกคนที่เคยติดตามค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก จะรู้ดีว่าน้องคอปเตอร์เป็นใครเป็นผู้ใดเนาะจ้ะ มื้อนี้มีประกาศด่วนประกาศเรื่องศิลปินในสังกัดคอปเตอร์ณัฐกรจาก ของค่ายศิลปินภูไทเออพี่น้องพี่น้องสาวบึงกาฬจะมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ เพิ่นลงวันที่สิบห้าตุลาพศสองห้าหกเจ็ดในเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาเด้จ้ะเพิ่นลงด่วนเลยจ้ะ ศิลปินภูไทเพจของศิลปินภูไทเพิ่นเอามาลงเดี๋ยวสาวบึงกาฬจะอ่านให้ฟังเพิ่นลงว่าจั่งใดเออประกาศเรื่องศิลปินในสังกัดคอปเตอร์ณัฐกร เรื่อง ประกาศเรื่องศิลปินสังกัด ศิลปินในสังกัดเด้อพี่น้อง เนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคมในขณะนี้มีข่าวเกี่ยวข้องกันทั้งทางผู้ปกครองและแฟนคลับคอปเตอร์ณัฐกร ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดในกรณีนี้ทางคณะมิได้นิ่งนอนใจ และตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นว่า คณะหมอลำศิลปินภูไทได้พิจารณาแยกแต่ละประเด็นดังนี้ หนึ่ง เพจส่วนตัว ในชื่อคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทแฟนเพจ เพจจริง หากมีเหตุอันใดที่ทำให้คณะเสียหาย หรือมีบุคคลอื่นเสียหายกับเพจนี้ ทางคณะจะไม่รับผิดชอบใดๆ ข้อสอง ในการรับงานรับเชิญของคอปเตอร์ณัฐกร ต้องผ่านทางคณะศิลปินภูไทเท่านั้น หากมีการรับงานกับทางผู้ปกครองหรือแฟนคลับท่านอื่น ทางคณะจะไม่อนุญาตให้ศิลปินไปหรือไม่ไปก็ได้ ถือเป็นสิทธิ์ของต้นสังกัดเพียงผู้เดียว สาม หากทางผู้ปกครองหรือแฟนคลับ นำชื่อศิลปินในสังกัดไปแอบอ้างมาลัยหรือ บ้านฮักอื่นๆ แต่หากมีกรณี ที่ทำให้วงเสียหายทางวงจะไม่รับผิดชอบ ไม่ว่ากรณีใดๆและทางคณะจะดำเนินตามกฎหมายถือว่าทำให้คณะเสียหาย ข้อสี่ ในเรื่องของบัญชีเงินฝากของคอปเตอร์ ณัฐกร มีทั้งหมดแค่หนึ่งบัญชี ที่ทางวงดูแลให้เป็นเงินฝากที่ไม่สามารถถอนได้ ธนาคารออมสิน บัญชีระหว่างคอปเตอร์กับคุณพ่อวีระพงษ์ ข้อห้า ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม ทางสังกัดจะไม่ปฏิบัติ ทางสังกัดจะปฏิบัติและดำเนินการตามสัญญาที่ได้บันทึกข้อตกลงทุกประการ ข้อพิจารณาทั้งหมดนี้ผลบังคับใช้ตามสัญญาที่ทางศิลปินได้ทำการบันทึกข้อตกลงกันทางสังกัด หากมีประเด็นในเรื่องที่ได้ประกาศณวันนี้แล้ว ทางคณะสามารถสั่งยุติบทบาทการเป็นศิลปินของคอปเตอร์ ณัฐกร ได้โดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า หมอลำศิลปินภูไท ลงไว้ณวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เออ พี่น้อง ได้ยินจั่งซี้แล้ว พี่น้องคิดว่าเพิ่นมีเรื่องอิหยังจ้ะ สาวบึงกาฬก็อิโตนน้องอยู่เดะ น้องคอปเตอร์ น้องก็เป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ จักแม่นผู้ใดพาไปอันนั้นพาไปอันนี้ จักผู้ใดไปเฮ็ดอิหยังให้น้องมีปัญหาอีกเนาะ น้องมีประเด็นอิหยังจ้ะ ถึงขั้นทางค่ายน้องนี่ต้องออกมาประกาศเรื่องจั่งซี้ แสดงว่าต้องมีอิหยังเกิดขึ้นเนาะจ้ะ ไผน้อไปเฮ็ดอิหยังอีกน้อนี่น้อ อย่าว่าเด้อ คันน้องออกจากอั่นศิลปินภูไทแล้วน้องสิไปไสได้จ้า ฝากผู้ปกครองฝากแม่แม่ที่ฮักน้อง ขอให้รักน้องจริงนะจ๊ะ ฮักน้องต้องหวังดีต่อน้องจ้า อย่านำความเดือดร้อนไปให้น้องนะคะ อันนี้สาวบึงกาฬกะฝากแม่แม่ที่ฮักน้อง ฝากผู้ปกครองที่ฮักน้อง ปล่อยให้น้องอยู่เมาะเมาะแมะแมะกับค่ายจ้ะ คันว่าให้เพิ่นดูแลแล้วก็ให้เพิ่นจัดการไปเนาะ อันนี้ตามความคิดเด้อจ้ะที่เคยเห็นน้องตอนที่เพิ่นอยู่ค่ายโตเกียวจ้า สาวบึงกาฬก็เห็นน้องก็เอ็นดูในลำดับหนึ่ง เอ็นดูน้องอยู่จ้า เพราะว่าถึงน้องจะดื้อในบางสิ่งบางอย่าง แต่น้องก็เป็นเด็กน้อยเนาะ ออกจากนี้ไปแล้วก็อยากให้น้องมีหม้องอยู่ที่ดี บ่อยากให้น้องไปแบบ ไปเจอปัญหาอีก อยากให้น้องทำงานหาเงินไป เมาะเมาะแมะแมะน่ะแหมจ้า อย่าสิไปสร้างอันนั้นสร้างอันนี้ประเด็นโน้นประเด็นนี้ให้น้องอีกเถาะเนาะ อันนี้ก็ด้วยความหวังดีจ้า ด้วยความหวังดีจากคนที่เคยเห็นน้อง คนที่เคยตามน้อง คนที่แบบ ก็สิว่าแม่ฮักก็บ่แม่นเด้อจ้า เพราะว่าสาวบึงกาฬก็บ่ได้อยู่ในบ้านรักน้องดอก แต่ว่าก็เคยเห็น เคยไปดูโตเกียวมิวสิก เออ ก็เห็นน้อง ทุกคนก็สิว่าน้องไปจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ เป็นจั่งโน้นเป็นนี่ แต่ว่าสาวบึงกาฬก็มองน้องก็ เออ น้องก็เด็กน้อย ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นออกจากนี้ไปเพิ่นก็ไปอยู่หม้องใหม่ ก็ให้เพิ่นไปได้ดิบได้ดีน่ะแหม แต่ว่าสาวบึงกาฬก็มองแล้วว่าปัญหามันก็หลายหลายฝ่ายที่เฮ็ดให้น้องเป็นจั่งซี้ บ่ได้เป็นแค่ตัวน้อง ก็เป็นหลายหลายฝ่าย เออ สาวบึงกาฬก็มาเว้าแค่นี้ล่ะจ้า สาวบึงกาฬบ่อยากเว้าหยังหลายเดี๋ยวทัวร์ลง สาวบึงกาฬบ่มักทัวร์จ้า สาวบึงกาฬกราบสวัสดีแม่แม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า